ผมกลับมาแล้วครับทุกคน คลิปวันนี้เป็น Fortnite ครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยที่ผมไม่ได้เล่น วันนี้กลับมาเล่นกับ เอฟ ซี นะครับ
สวัสดีครับพี่รุธ
บรรยากาศสนุกๆเก่าๆกำลังกลับมา Fortnite ซีซั่นใหม่จะสนุกขนาดไหนและมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไปดูกันเลยครับ นี่พี่ให้ดูอะไรมียัง
<laughs> มีแล้วครับ
เฮ้ย เอ้าตอนแรกมาศูนย์ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
อ๋อ
สิบแปดเลยเหรอ มาร์ค
งั้น
ไป
สสไปเดอร์แมน มันมีมือสไปเดอร์แมนตรงนี้ แต่ตรงนี้น่าจะมีคนเยอะนะครับ
ไม่เห็นจะเยอะเลย
อ่ะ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 
ไม่เห็นจะเยอะเลย
ได้สไปเดอร์แมน ผมได้สไปเดอร์แมนแหละ แต่ผมไม่มีปืน
หาปืนเร็ว
ได้แล้ว
ตายสองตายสอง
สวยครับ มีคน
ไหน
มันตก
เราเอาสไปเดอร์แมนมาให้พี่เหรอ
ครับ ใช่
น็อก <laughs>
พี่ไหวไหมผมผมอยู่ข้างล่าง
พี่สามคิวแล้ว
โหโห
ชิว
พี่แบก
พี่กลับมาแล้วน้องๆ
โหโหอ้อพี่แบก พี่รุดแบก
ไม่พี่ไม่แบก พี่ไม่แบก
พี่ พี่
ช่วยด้วย
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว เอาอะไรกันอะ
เฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมด
พี่ พี่
เอ้าเดี๋ยวนี้ทิ้งของได้เหรอถ้าถ้านอนอ่ะ
ทิ้งได้ครับ
หนีหนีหนีเร็วสไปเดอร์แมน
สปูเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
พี่มานี่ พี่มัน
สไปเดอร์แมน
ผมออกเดลี่บาเกลแล้ว
เดลี่บักเกลเดลี่บักเกล อันนี้ทางถังนี้ทำไงอะถังเนี้ย
พี่พี่โยนเลย
โอ้ my god ฮะฮะฮะ
หนีแหละ มีคน
มันไม่ไม่ไม่ไปสู้เหรอพี่ว่าเราสู้ได้นะ
พี่ พี่สู้เหรอ
เออพี่สู้อยู่แล้ว พี่ใจสู้ พี่ใจสู้
พี่โอ้โห
เขาอยู่ไหน
พี่เต็นท์มันดีมากเลยนะครับ แบบเวลาเก็บของเก็บอุ้ย แตกหนึ่ง
ข้างหลังปะเข้าบนหัว
โอ้ย ผมต้องการลูกกระสุน อุ้ย พี่แกอ๋อขอโทษครับ
นาย สวยสวย
อุ้ย คูดาว
วิว วิววู้ฮู้สไปเดอร์แมนสไปเดอร์มูนโหทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย โคตรเท่
มันเร็วมากเลย
โกงกว่าแกปเปอร์อีก
อู้มันจะตายแล้ว โคตรโล
ตรงไหนตรงไหนตรงไหนโคตรโล
ต้นไม้
knock one knock one please
Pickaxe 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 อ้าไม่นะ
please please
โอ้
please โอ้
พี่พี่ดื่มกาโซจูสเลย มันจะมันจะหิว
มันแรงมากเลยหิวแรงมาก
มันมีมันมีคน แตกหนึ่ง
เฮ้ย ทิปเองยิงได้ไงวะ
จะแตกสองแล้ว
ใช่เหรอ
แตกสอง
เฮ้ยข้างหลังมาข้างหลังมา
อ้าหนีหนีผมเลือดน้อยมาก อีกทีพี่หนี
หนีหนี หนีหนีหนีด้วย
สอ้อพี่สปูเดอร์แมนคูดาว
หนีด้วย หนีด้วย
สปูเดอร์แมน
หนีด้วย พี่หนีด้วย อาทิตย์พี่หนีแล้วอาทิตย์ อาทิตย์พี่หนีแล้ว <laughs> มาแล้ว
พี่หนีพี่หนีพี่หนี
มาแล้ว มาแล้ว
อ้า
มาแล้ว
ไอ้
Spider-Man?
โอ้ย เรื่องตอนนี้เลย
พี่หนี
ไม่หนี
พี่พี่อย่าบวกดีกว่า โดนลุม เอ้ย สวยครับ สวย เออสวยอีคิวช่วย ช่วยเขา
วู
สวย
้ กลัวที่ไหนล่ะครับ ฆ่าคัน
มีคนมี มีคน
mark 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 หน่อย let's go
แตกหนึ่ง เดี๋ยวผมขับรถชน มันโดนชี้แล้ว
ตาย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 
แตกสอง
สวย
ฮะตะกี้โดนโดนยิง
อีคิวโดนยิง
ข้างหลังข้างหลัง
เอ้ยมีคนพี่มีคน
ข้างหลังพี่เห็นแล้ว
ไหนไหนไหน
เคโทส
แตก
ไอ้สวย เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
หมาครับ
อ๋อ นึกว่าอาทิตย์ร้อง
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยหูหูเห็นยัง
เอโย
เห็นยัง
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาดีกว่าครับ เพราะว่าเดี๋ยวตาย
ไม่ต้องกลัว
อ้าวผมผมสปูเดอร์แมนคูดาวพี่รอก่อน
ไม่ต้องกลัว
มีคนมีคน
ไม่ต้องกลัวตาย อุ้ยอุ้ยโดนยิง
โห
มัน sniper
ก่อแตกก่อแตก
ตายตาย
เกาะ
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เกาะมันแตก
แล้วพี่จะออกจากเหล็กไงอ่ะ
หมาก็มี พี่ต้องพัง พี่มีหมารออยู่นะ โอ้โหเก็บหมดแล้วเนี่ย
สวย
ฮะ
อู้เราเก็บหมดเลย
มาแล้วมาอีกแล้ว
อีคิว อ้า
โดนวงกิน
วงเอ้ย
เข้าวงเข้าวง สวย
มีคนอยู่ในบุช
ข้างหลังข้างหลัง
เอา เดี๋ยวผมไปยิงคนนี้ก่อน แตกสวย
ตาย
ข้างหลังตัวนึง ข้างหลังน็อก
โอเค เอ้ยพี่มีคน
อยู่ไหนอยู่ไหน
สวย
แตก
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทั้งข้างหลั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 ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ร้อยเจ็ดสิบห้า อ่าคน ตอนนี้สิบตอนนี้สิบ
น็อกหนึ่ง
สวย
สวย
เห็นไหมพี่แคลรี่
นอ
แต่ผมจะตายผมผมเข้าไปทำไม โอ้โห มีคนสอย
น็อกสอง
ตายตาย
พี่ คนนั้น อีคิวช่วยพี่เขาช่วยยิง ข้างบนอีคิวข้างบน พี่ พี่สไปเดอร์แมนขึ้นไปเหรอ
สไปเดอร์มูน เฮ้ยไปชุบเพื่อนก่อนดีกว่าไปชุบเพื่อนก่อนไปชุบเพื่อนก่อน
สปูเดอร์แมน โอ้โห พี่หนี
ไม่หนี
ตัวแบกเราตาย
เออ เหลือคนเดียวนี่หว่า
คนสุดท้าย
มันเหลือแค่คนเดียวครับ
คนสุดท้าย
อีคิวไปอยู่กับพี่รูทไม่งั้นเดี๋ยวตาย เขาเก่งมาก
ไหนวะ ข้างหลังข้างหลัง
ยิงยิง
เจ็บแล้ว
อ่ะโอ
เย้้
เขามีเขามีมงกุฎไหมพี่มีมงกุฎ
อู้
วู้ฮู
ได้มงกุฎ
้
เย้
อู
ส้ องอัน <laughs> ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยการกดไลค์กดติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ